ค่ะขอกราบคารวะหัวใจ นักต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินทุกท่านค่ะ และขอทักทายสวัสดีไปยังพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะคะทางสถานีโทรทัศน์บูสกายและเวทีแนวร่วมประชาชาติเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนปป.และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ที่กระทรวงมหาดไทยกำลังลิงก์สัญญาณที่เวทีนี้ไปถึงพี่น้องพี่น้องเอ้ย เรายังกินอิ่มนอนอุ่นนะคะพี่น้องที่รัก เพราะว่า พลังของคนดีเนี่ยมันทำให้สัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในร่างกายของรัฐบาลนี้ดิ้นพล่านเลยค่ะ ความจริงแล้ว เสน่ห์ได้คุยกับผู้ใหญ่สาธิตเมื่อวานนี้นะคะ ว่า จะมาเวทีนี้เนื่องในวันกรรมกรสากล แต่จะมาพูดสองเรื่องที่เป็นสาระสำคัญ เมื่อวานนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องมวลมหาประชาชน และกำนันสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมคณะกรรมการกปปส.ที่กล้าหาญและเดินอย่างสง่าผ่าเผยไปพบกับกรรมกรผู้ใช้แรงงานที่หน้ารัฐสภา ทำไมต้องบอกว่า กำนันสุเทพพร้อมคณะกรรมการกปปส.และมวลมหาประชาชน เดินทางไปอย่างสง่าผ่าเผยเพราะว่าปีนี้คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยและสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ซึ่งมีพี่น้องผู้ใช้แรงงานสหภาพแรงงานในทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพและเป็นแนวหน้าของขบวนการแรงงานไทยและได้รับการยอมรับไปทั่วโลกไม่ได้ยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลทรราชแต่ได้ยื่นข้อเสนอต่อกำนันสุเทพและกปปส.ค่ะ พี่น้องที่รัก เมื่อวานนี้ การจัดกิจกรรมของพวกเรา ยิ่งใหญ่และมีพลังมาก พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ที่ทุกทุกปีจะตั้งตารอวันกรรมกรสากลเป็นวันที่ประกาศเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของคนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นแรงงานกายแรงงานสมอง เพราะว่ากิจกรรมนี้ได้เกิดขึ้นมาร้อยกว่าปีแล้ว ถ้าดิฉันจำไม่ผิดอ่านในประวัติศาสตร์ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี ซึ่งกรรมกรทั่วโลกได้มีการเฉลิมฉลองพร้อมกัน ในแต่ละประเทศก็มีกิจกรรมต่างๆกันไปแต่ในทุกๆปี ผู้ใช้แรงงาน ผู้นำของกระบวนการแรงงานจะต้องนำข้อเสนอข้อเรียกร้องของคนงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการคุณภาพชีวิตเรื่องค่าจ้างเรื่องกฎหมายที่ยังไม่เป็นธรรมของพี่น้องผู้ใช้แรงงานไปยื่นต่อรัฐบาล แต่ในปีนี้เป็นมติของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยและสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เนื่องจากว่าสององค์กรหลักใหญ่นี้ ได้มีมติเข้าร่วมขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งดังนั้นไม่มีเหตุผลใดที่จะไปยื่น ข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลที่หมดอำนาจและโมฆะ เป็นทรราชเนื่องจากว่าไม่ยอมรับอำนาจศาลและขณะนี้ได้เหิมเกริมในการที่ ทำร้ายประชาชนที่ชุมนุมอย่างสงบปราศจากอาวุธ นี่คือที่มาของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ดังนั้นสิ่งที่พวกเรา ได้เรียกร้อง ต่อมวลมหาประชาชนเช่นเช่นเดียวกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ต้องการเห็นการปฏิรูปประเทศไทยการปฏิรูปการเมือง ที่มีหลักใหญ่ๆในการนำเสนอ ต่อกปปส นั่นคือการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนงานกฎหมายที่มีช่องว่างเหลื่อมล้ำและไม่เป็นคุณต่อลูกจ้างและนายจ้างจะต้องได้รับการแก้ไขเมื่อวานนี้กำนันสุเทพพูดชัดเจนว่า พี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้นควรจะได้ยกระดับคุณภาพชีวิตให้เทียมเทียบเสมอกับอาชีพอื่น เพราะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ และตอนที่ท่าน ไปเรียนอยู่เมืองนอกเมืองนาไปศึกษาหาความรู้ ท่านก็ไปเป็นกรรมกรไปใช้แรงงานเช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้ ถ้าเราเห็นความเสมอกันในฐานะมนุษย์ ในฐานะที่เรามีศักดิ์ศรี แน่นอน ทุกคนอาจจะอยู่ในสถานะ ที่มี อาชีพแตกต่างกันไปแต่ความเป็นคนความเป็นมนุษย์ ที่จะต้องการเหมือนเหมือนกัน จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ ดังนั้นวันนี้ พี่น้องคนงานที่ทำหน้าที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆพี่น้องที่เป็นกรรมกรแบกหามพี่น้องที่ประกอบสัมมาอาชีพ พี่น้องที่อยู่ใน กิจการไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ตามรวมไปถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ที่ ขับมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างประกอบอาชีพแท็กซี่ พี่น้องที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย สิ่งที่พวกเราต้องการก็คือว่า วันนี้ชีวิตของคนงาน ตกต่ำเป็นอย่างยิ่งคุณภาพชีวิตไม่ได้มีเสมอกัน และสวัสดิการทางสังคมก็ยังไม่เอื้ออำนวยให้พี่น้องนั้นมีชีวิตที่อยู่ดีกินดีจึงอยู่ ที่พวกเราขนานนามกันว่าคนงานก็ยังเป็นคนส่วนใหญ่ที่ยากจน เมื่อยากจนแล้วคนงานผู้ใช้แรงงาน รวมไปถึงเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็เลยตกเป็นเหยื่อทางการเมือง และถูกมอมเมาหลอกลวงและจกฉวยผลประโยชน์ นักการเมืองต้องเข้ามาทำมาหากินและอ้างอิงว่าจะทำเพื่อคนจนสิ่งเหล่านี้จึงทำให้เกิดประชานิยมและเราก็เห็นแล้วว่าประชานิยมนั้นสร้างความหายนะให้กับพี่น้องคนไทย วันนี้ประชานิยมไม่ว่าจะเป็นโครงการทุจริตจำนำข้าว ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างที่มากับประชานิยมสามร้อยบาทถึงแม้ค่าจ้างขึ้นมากขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีการควบคุมราคาสินค้าไม่มีการที่จะปรับนะค่าแรงให้มันสอดคล้อง กับค่าครองชีพในปัจจุบัน พี่น้องผู้ใช้แรงงานก็ต้องได้รับชะตากรรมที่ย่ำแย่อยู่เช่นเดิม นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องเห็นการเดินหน้าในการปฏิรูปประเทศพี่น้องคนงานที่รัก พี่น้องที่ติดตามอยู่ในขณะนี้พี่น้องทราบดีว่า การเมืองการเลือกตั้งแน่นอน ในสังคมโลกการเลือกตั้งความเป็นประชาธิปไตย แต่ว่าในประเทศไทยนั้นมันยังมีความสามานยังมีพวกนักเลงคุมซอยยังมีพวกโจรห้าร้อยที่เห็นเงินแล้วนำเงินราคาถูกมาซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยเฉพาะพี่น้องผู้ใช้แรงงานชาวไร่ชาวนาคนยากจน เราไม่ได้ดูถูกเงินจำนวนนั้นและไม่ได้ดูถูกพี่น้องว่าพี่น้องไปเห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้าแต่อยากจะบอกว่าวันนี้เราหลีกไม่พ้นของกระบวนการที่ข่มขู่คุกคาม บอกว่าต้องเลือกคนนั้นต้องเลือกคนนี้เราต้องกลับไปบ้านต่างจังหวัดเราต้องเกณฑ์คนไป เราต้องเสียเวล่ำเวลาเสียงานเสียการแต่เราก็ถูกบังคับให้ตัดสินใจวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการของประชานิยมระบบทุนสามานที่เราเห็นกันอยู่มาทุกปีทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง สิ่งที่พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้นำเสนอ ต่อกปปส และ เรียกร้องต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกสาขาอาชีพ ให้เข้ามาร่วมเคลื่อนไหวผลักดันนั่นก็คือ เรื่องศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และ เราจะต้องมีการปฏิรูปการเมืองโครงสร้าง การเข้าสู่อำนาจพี่น้องผู้ใช้แรงงานในทุกสาขาอาชีพจะต้องมีตัวแทนจะต้องถูกนำเสนอเรื่องที่เกิดขึ้นจริงด้วยตัวของพี่น้องผู้ใช้แรงงานเอง และกฎหมายอีกหลายเรื่องที่เรายังถูกจำกัดสิทธิ์อยู่ในขณะนี้ ที่ล่าสุดได้มีการพูดถึงกันนั่นก็คือเรื่องการแก้ไขกฎหมายประกันสังคมการแก้ไขกฎหมาย แรงงานสัมพันธ์กฎหมายพนักงานรัฐวิสาหกิจเรื่องคัดค้านการแปรรูปรัฐวิสาหกิจทุกรูปแบบ และพี่น้องที่เกิด จากการเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานก็จะต้องมีโรงพยาบาลมีแพทย์มีหมอมีสถาบันที่สามารถวินิจฉัยโรคได้ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่พวกเรานำเสนอมาแล้วก็มีการจัดกิจกรรมกันเมื่อวานนี้ มีพี่น้องจากสหภาพแรงงานกลุ่มภาคตะวันออกกลุ่มผู้ใช้แรงงานสระบุรีพี่น้องในอุตสาหกรรมรถยนต์ยานยนต์พี่น้องที่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ หลายพันคนรวมทั้งมวลมหาประชาชนที่ได้ไปอยู่บนเวทีแล้วได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันแล้วก็มีกิจกรรมนะคะที่สนุกสนานพี่น้องก็คงได้รับการถ่ายทอดผ่านทีวีไปแล้วเมื่อวานนี้ สิ่งที่พวกเราอยากจะยืนยันกับพี่น้องมวลมหาประชาชน และ ทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพว่า วันนี้เราจะต้องหยุดประชานิยมของทุนสามาน และเราจะต้องกำหนดอนาคตของตนเอง ให้สมกับเราได้ทุ่มเทพลังแรงกายแรงใจหยาดเหงื่อแรงงานของเราในการสร้างโภคทรัพย์ ในสังคมนี้ เสื้อผ้าอาภรณ์ตึกรามบ้านช่องพี่น้องรวมทั้ง ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ท่านก็คือผู้ใช้แรงงานเช่นเดียวกัน พี่น้องเห็นไหมว่า เมื่อเราก้าวมาถึงขั้นนี้แล้ว เราได้รวมกันเป็นกปปส เราต่างลดช่องว่าง ของ ชนชั้นเราไม่ได้แบ่งแยก วันนี้เวทีนี้ถนนเส้นนี้ล้วนแล้วแต่มีเท้ามีขา มีแขนมีมือมีหัวสมองและถ้าเราจะบอกว่าพวกเรานั้น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเดินกันไปล้วนแล้วมาจากตีนของประชาชนทั้งสิ้น มาจากตีนของเราเอง มาจากตีน ความเลวร้าย ของรัฐบาล ที่โมฆะ ได้สร้างความน่าละอายใจ และน่าอดสู ให้กับบ้านนี้เมืองนี้มามากเกินพอแล้ว พี่น้องที่รัก โครงการทุจริตจำนำข้าว ไม่ยอมรับอำนาจศาล วันนี้ ดิฉันติดตามข่าว เห็นข้อความนี้แล้ว ถามว่า เรายังจะปล่อยให้ คนชั่วคนเลวบริหารบ้านเมืองได้อย่างไร คุณถาวร ซึ่งเป็นนักกฎหมาย ขึ้นมาประกาศอ่านบนเวทีว่าแกนนำกปปส ได้ ถูกข้อกล่าวหาเป็นกบฏ และกำลังจะแจ้งเพิ่มเติม ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยการยอมรับ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นถูกต้อง แต่คดีความจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ค่อยไปว่ากันตามกติกา แต่วันนี้ปปช องค์กรอิสระที่จะต้องไต่สวนชี้มูลความผิด ต้องทำหนังสือถึงสภาทนายความ เพื่อ เรียนต่อสภาทนายความว่า ทนายความ ที่มาทำหน้าที่แทนนายกข่มขู่คุกคามพี่น้องโห่ให้กับความสามานป่าเถื่อนของพวกนี้หน่อย หลักประกันของประชาชนอยู่ตรงไหน นี่ไงกฎหมายเสมอกัน นี่ไงความเป็นมนุษย์เสมอกัน คุณพูดไม่ใช่เหรอ สองมาตรฐาน ความเหลื่อมล้ำไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วไอ้วิธีการเฮงซวยต่ำซามสถุนเนี่ยมันมาจากคนหรือจากเดรัจฉาน คนที่คุณเลียงหน้า แล้วอ่านแถลงการ คนที่คุณบอกว่า อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ คุณกำลังจะเดินหน้า ในการทวงคืนมหาดไทย ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครรักษาดินแดนดิฉันอยากจะย้อนกลับไป และเชื่อว่าพวกคุณดูอยู่ พวกคุณนั้นหัวงอกและหัวจะไม่พีผมมากกว่าดิฉันเยอะเลย รวมกันก็จะหมื่นปีอยู่แล้ว แกจะตายหาอยู่แล้ว รู้หรือเปล่า วันที่หนึ่งธันวาคม ปีห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดิฉันอยู่บนเวที อาสาสมัครรักษาดินแดนดิฉันมีภาพเสียดายมากวันหน้าดิฉันจะเอาภาพต่างๆเหล่านั้นมาให้ดู มาขึ้นเวทีตรงนี้แล้วคุณจะได้เห็น อาสาสมัครรักษาดินแดนเป็นผู้ใหญ่ มาจากต่างจังหวัด หอบเสื่อผืนหมอนใบพัดลมพัดลมมาม่ากองข้าวตังข้าวแห้งกระเตงกระเตง เขาอยากจะออกจากมหาไทยต้องนานแล้วเพราะคุณเอาเขาไปกักขังเหมือนสัตว์ไม่ใช่คน เขาเขียนจดหมาย บอกให้ดิฉันเป็นคนอ่าน ว่า ถ้าเปลี่ยนแปลงปฏิรูปได้อย่าลืมเบี้ยเลี้ยงอานั้นหู ฟังและแหกหูแหกตาดูซะก่อน สองพันแปดร้อย กว่าคนแออัดยัดเยียด ดิฉันเชื่อว่าท่านเหล่านั้นจำดิฉันได้ดี และถ่ายรูปร่วมกันเชื้อเชิญพูดคุยไม่มีใครแสดงความอหังกามีแต่คนอยากกลับบ้านเพราะมันแออัดยัดเยียด มันอยู่กันอย่างมีคนตายมีคนเจ็บป่วยเสียชีวิต และกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เช่นเดียวกัน ลุงกำนันเอ้ย ผู้ใหญ่เอ้ย กลับไปดูลูกบ้านที่เขาถูกโกงจากการทุจริตจำนำข้าวเถอะพ่อคุณพ่อคุณเอ้ย ช่วยกลับไปดู ลูกบ้าน ที่ถูกรัฐบาลชุดนี้โกง ที่ถูกหลอกลวง ถูกผลักวันประกันพรุ่ง กลับไปดู เพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้าน มาจากประชาชน ชุมชนในท้องถิ่น มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ญาติพวกเรา อยู่ตามต่างจังหวัด ล้วนแล้วแต่ ถ้าเป็นคนที่ มีความ ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาก็จะได้รับการยอมรับจากลูกบ้านเขาก็จะคัดเลือก ผู้ใหญ่กำนัน หัวหน้าหมู่บ้านชุมชนเชกเช่นเดียวกับเรา ที่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้รับการยอมรับ แต่อย่าให้เกียรติภูมิของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านของกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทย กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านสลักไว้ บนแผ่นหิน ตรงอนุสาวรีย์ว่า กระทรวงมหาดไทย บำบัดทุกข์บำรุงสุข ดิฉันเรียนไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทยแต่ไม่ใช่ กำนันผู้ใหญ่บ้านขี้ข้าของจารุพงษ์เลืองสุวรรณ จำได้ไหม เขาต้องการแบ่งแยกประเทศ แบ่งแยกดินแดน ประกาศ ไปทั่วโลก ว่ามีอาวุธ คิดดู มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี ยังลดตัวมาเป็นนายทะเบียนปืนแจกแจงลิ้นฉอเลาะว่ามีปืนอยู่สิบล้านกระบอก แล้วศักดิ์ศรีจะอยู่ตรงไหน พออีกไม่กี่วัน กระแสไม่ตอบรับ พี่น้อง คนเสื้อแดง ชาวไร่ชาวนาพี่น้องแรงงาน ไม่ได้ให้การสนับสนุนอาจจะมีบ้างแต่ไม่ใช่ของขบวนการภาคประชาชน ที่เขาเห็นความถูกต้องและเป็นธรรม มีบางส่วนเท่านั้นอันน้อยนิดที่พวกเรารู้จักสันดานพวกนี้ดีว่าหิวกระหายกันขี้ข้าขนาดไหน อยู่ในองค์กร มันยังไม่มีวินัยเลย อยู่ในสหภาพมันยังทำมาหากิน เก็บเล็กเก็บน้อยเอาเปรียบชนชั้นเดียวกันเลย แล้วมันจะมีหน้าอะไรไปปกป้องประโยชน์ของชาติและประชาชน คนไม่ซื่อสัตย์ ไม่ต้องมาตีฝีปากพูด ดังนั้นวันนี้ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อาสาทั้งหลาย เรา อยากจะเรียนกับท่าน ด้วยความเคารพ ว่าเราอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย มีพี่น้องข้าราชการกระทรวงมหาดไทย อดีตข้าราชการเกษียณแล้ว ลูกหลานของเราที่ยังทำหน้าที่อยู่ ทำไม ท่านเหล่านั้น ถึงได้สนับสนุนแนวทางปฏิรูปการเมือง เพราะเขาเบื่อ การโยกย้ายข้าราชการ นักการเมืองมาไม่กี่วันชี้โน่นชี้นี่ทำงานไม่เป็นเอกสารดูไม่เป็นทำอะไรก็ไม่ได้นอกจากอาศัยงบประมาณแล้วก็ใต้โต๊ะบนโต๊ะไอ้ขี้ข้าเอ้ย ทำไม ข้าราชการถึงไม่มีทุกกระทรวงมีทุกทบวงกรม มีข้าราชการที่เกษียณแล้ว มีลูกหลาน ท่านบอกว่าถ้าไม่รื้อระบบนี้ น่าเห็นใจชาวมหาดไทยมาก เกียรติภูมิศักดิ์ศรีแทบจะไม่มีเหลือ แล้ววันนี้ทำไมเขาต้องไปปลุกระดมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทำไมต้องไปเอาอส ทำไมต้องไปเอาหน่วยต่างๆที่ไม่ได้เป็นข้าราชการที่ทำงานอยู่ในกระทรวงมหาดไทย เหตุผลคืออะไร เหตุผลคือ มีบางคน มีบางกลุ่ม ที่กลัวเสียอำนาจ กลัวความเป็นหัวคะแนน กลัวจะไม่ได้ซ่องสุมกันกลัวไม่ได้งบประมาณ กลัวไม่ได้เบี้ยใบลายทางที่มาจากการทุจริตคอร์รัปชันใช่หรือไม่ เพื่อ เรียนกับพี่น้อง มวลมหาประชาชนและพี่น้องที่เห็นความถูกต้อง ความเป็นธรรมความจริง วันนี้เกิดอะไรขึ้น ความผิดถูกชั่วดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราก็ต้องยืนหยัดยืนยัน คดีความเราก็ต้องยอมรับ อย่างเป็นเหตุเป็นผล เราไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้กล่าวหาใครแต่ทุกขั้นตอนล้วนมีเอกสารมีหลักฐานยืนยันและรัฐบาลโมฆะนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้จึงจะใช้กองกำลังการปลุกระดมให้คนไทยมาเข่นฆ่ากันเองนี่คือความน่าละอายแก่ใจ น่าละอายหน้าด้าน หมดปัญญา เอกสารไม่ยื่นศาลไต่สวนไม่ไปเลื่อนนัดแล้วแต่ยังมีหน้าปลุกระดมให้คนไทยเกลียดชังกันจะมีหน้าเหยียบอยู่แผ่นดินไทยอยู่ทำไม เราเรียกร้องความสามัคคีความรักของคนในชาติไม่มีสีไม่มีเราไม่มีฝ่ายมีแต่ดีกับเลว ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะเขาเปลี่ยนแผนจากที่จะมาห้าถึงเจ็ดเป็นวันพรุ่งนี้ถ้าพี่น้องเห็นว่ากระทรวงมหาดไทย ที่เราไปยืนหยัดอยู่นั้นเป็นความชอบธรรมของประชาชนก็ไปร่วมกัน ต้อนรับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอส และหลายๆคนที่อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาเยือนกระทรวงมหาดไทยก็ขอเชิญพี่น้องมวลมหาประชาชนด้วยนะคะ พวกเราจะทำอาหารข้าวปลาไว้ต้อนรับเวทีก็จะมีดนตรีศิลปินที่รักชาติรักแผ่นดินวันนี้น้องมดผู้ประสานงานบอกว่าพี่เสน่ห์ร้องเพลงด้วยนะคะเวลาไม่มีแล้วค่ะ แต่เนื่องจากว่า เราเอาเป็นว่าเป็นเพลงสั้นๆก็แล้วกันนะคะเพราะถ้าเกิดไม่ได้ร้องเพลงให้ฟังก็จะนอนไม่หลับอีกแล้วค่ะ นิดเดียว นะคะพี่น้องเอ้ย ความคับแค้นครั้งนี้จงแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กล้าแกร่งดุจดังพายุโหม เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวา จะวายเราก็จะพลี ความคับแค้นครั้งนี้จงแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กล้าแกร่งดุจดังพายุโหม เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวา จะวายเราก็จะพลี ขอให้ชัยชนะเป็นของมวลมหาประชาชนเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินขอให้เราต่อสู้ร่วมกันเคียงบ่าเคียงไหลชัยชนะเป็นของเราแน่นอนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณเสน่ห์หงทองดังๆปรบมือหน่อย ผู้ประสานงานศูนย์ประสานงานกรรมกรนะครับผู้นำแรงงานเป็นหญิงเหล็กแล้วครับ นะครับก็อย่างที่น้องเสน่ห์บอกนะครับได้เวลาที่จะต้องไปช่วยเวทีมหาดไทยกันนะครับเอาละครับก่อนที่จะพูดถึงเวทีมหาดไทย